อ่าโอเคคำถามแรกแนะนำตัวเองค่ะ
อ่า สวัสดีครับ ผมนายพงษ์วณิช กัสง่า อายุ สิบแปด ปี มาจากโรงเรียนท่าพนม จังหวัดนครพนมครับ
อ่าโอเคเอ่อ ครูถามว่าทำไมถึงเลือกคณะนี้คะ
อ่า เพราะว่าในส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เพราะปกติก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นประจำอยู่แล้วครับ ในการตัดต่องาน หรือว่าการนำเสนองานก็จะผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็นำเสนอคุณครู แล้วอีกอย่างเนี่ยก็คิดว่าในการคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถสานต่อหรือว่าพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงในตลาดครับ
อ่า หนูใช้โปรแกรมไหนในการตัดต่อเวลาส่งงาน
อ่า ใช้ Canva ครับ หรือว่าใช้ Photoshop บ้างครับ
อ๋อ โอเคทีนี้รู้ไหมว่าคณะนี้น่ะเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรสาขาที่หนูลงอ่ะเรียนเกี่ยวกับอะไร
อ่า อ่า วิชาก็ อ่า ก็จะมีพวกคณิตครับ เน้นพวกคณิต เพราะว่าเป็นพื้นฐานของคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็มี อ่า อาจจะมีฟิสิกส์บ้างเล็กน้อยครับ แล้วก็มีอังกฤษก็จะเน้นครับ
โอเค ทีนี้เอ่อครูถามว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนไปแล้วนะคะหนูคิดว่าหนูจะทำงานอะไรในอนาคต
อ่า <clears throat> ในส่วนของอาชีพนะครับ ก็จะเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ หรือพัฒนาระบบ แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันให้ผู้คนให้เข้ามาใช้มากขึ้นครับ
อืม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเรียนไปแล้วเนี่ยคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับบ้านเราหรือกับตัวเราในการเรียนวิชาสาขานี้ เอาไปใช้ประโยชน์ยังไง
อ่า <clears throat>
กับตัวเรากับบ้านเรา
อ่า ในส่วนของตัวเรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจความรู้ของระบบคอมพิวเตอร์ว่า มีระบบ มีขั้นตอนเป็นยังไง แต่ละ หนึ่ง สอง สาม อย่างงี้เป็นยังไงครับ แล้วก็เวลาเราให้คนอื่นได้เข้ามาใช้ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย เขาก็จะใช้ได้ง่าย แล้วก็ตอบ ตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเขาครับ
อ่าโอเคเหมือนกับว่าใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมให้เกิดประโยชน์อ่ะทีนี้ครูถามว่าจาก
ใช่ครับ
port ที่เราส่งมาน่ะมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะคะที่ไปได้รางวัลมาคือกิจกรรมอะไร
อืม
อ่าที่ไปได้รางวัลมาที่เอ่อที่เกี่ยวกับการประดิษฐ์
อา อ๋อ <clears throat> ครับ อ่า จะเป็นเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมครับ ในส่วนนี้ก็คือจะใช้เรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์ของเรื่องคานน่ะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือว่าถ้าน้ำแรงดันสูงขึ้นเนี่ย จะทำให้เหล็กน่ะยกตัวสูงขึ้น ฉะนั้นน้ำดันสูงขึ้นเหล็กก็ยกสูงขึ้น แล้วแผ่นเหล็กเนี่ยก็จะสัมผัสกัน แล้วจะส่งสัญญาณเตือนไปถึงเครื่องเตือนครับ เมื่อเตือนปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าน้ำเนี่ยถึงขีดที่ อ่า เราควรที่จะเก็บของหรือว่าย้ายข้าวของครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายครับ
อ่าทีนี้ตอนที่ทำกิจกรรมนั้นน่ะทำไมเราถึงคิดประดิษฐ์เครื่องนี้
อืม อา เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่มีลมมรสุมมาก แล้วก็มีพายุเข้าบ่อย แล้วช่วงฤดูฝนด้วยครับ แล้วแบบว่าทางกลุ่มเราเนี่ยได้คิดว่าเราจะทำอะไรดีในการไปแข่งขันนี้ ก็เลย อ่า คิดว่า ช่วงนี้น่ะก็มีน้ำท่วมสูงขึ้นก็เลย อ่า เอาเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมนี่ครับ เพราะว่าไม่ได้ อาจจะเพื่อลดผลกระทบของ ของข้าวของเสียหายของเรานะครับ
อืมแสดงว่าแถบบ้านเราอยู่ติดแม่น้ำถูกไหมเออเรามองเห็นปัญหาว่าถ้าเกิดว่าแม่น้ำแบบท่วมเอ่อล้นขึ้นมาเอ่อแล้วมันก็จะเกิดความเสียหายในแถบบ้านเราเราก็เลยคิดแก้ปัญหาก็คือคิดป้องกันช่วยเหลืออ่าโอเคเข้าใจค่ะทีนี้เอ่อครูอ่านในพอร์ตแล้วว่าเรานะคะเป็นนักกีฬาด้วยไหนลองเล่าให้ฟังว่าเรา
ใช่ครับ ครับ
เอ่อเล่นกีฬาอะไรแล้วก็ประทับใจอะไรในสิ่งที่เราทำเป็นกิจกรรมของเราอ่าเล่ามา
อืม อืม ครับ ในส่วนของกีฬานะครับ ก็คือจะเป็นเน้น อ่า วิ่ง การวิ่งนะครับ ก็คือวิ่งเนี่ยเราก็จะวิ่งเกือบทุกวันเลยครับ ยกเว้นวันเสาร์นะครับ คือแต่ละวันเนี่ยก็จะมีตารางวิ่งออกมาแต่ละวันแตกต่างกันครับว่า วันนี้วิ่งหนัก วิ่งเบา มีลงคอร์ตบ้าง อะไรงี้ครับ ก็คือแต่ละสเต็ปไป ก็คือจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาการวิ่งให้ดีขึ้นครับ แล้วก็สามารถทำเวลาในการวิ่งระยะไกลเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยครับ แล้วใน อ่า มีประโยชน์ ก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเอง รัก แบบว่าเรารักษาตัวเอง ต่อสุขภาพด้วยครับ
อืมมีประโยชน์ต่อสุขภาพประทับใจงานไหนในการวิ่งที่สุดที่คิดว่าเราเป็นแบบเป็น the best เลยก็คือได้รางวัลดีเยี่ยมอะตัวไหน
อืม อ่า งานนี้อะผมคิดว่าเป็นงานของที่หนองสูงครับ ก็คือเป็นงานที่ผมเนี่ยได้วิ่งไปแล้ว แล้วผมน่ะได้หยุดพักไประยะหนึ่ง เดือนสอง เดือน แล้วแบบว่า เราได้กลับมาวิ่งใหม่ โดยเรามีความตั้งใจว่าเราจะวิ่งให้ดีเหมือนเดิม
อืม
และเราเนี่ยได้ อ่า ได้พยายามอย่างที่สุด แล้วก็เพื่อที่จะทำผลงานในงานนี้ออกมาที่สุด ก็คือในงานนั้นเราก็ได้ถ้วยรางวัลอันดับที่ สาม กลับมาครับ
อ๋อถือว่าแบบเป็นแบบระยะดีที่เราประทับใจ
ใช่ครับ
อ่าโอเคทีนี้ครูถามว่าไหนลองบอกข้อดีของตัวเอง
อา
อ่าต้องมองที่ตัวเราว่าเรามีข้อดียังไง
อา ข้อดีนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราได้รับมอบหมายมาค่อนข้างสูงครับ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เวลาทำอะไรเนี่ยก็ต้องตรวจเช็กให้ดีก่อนก่อนที่จะส่งงาน
อืม
หรือว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ
อืมเป็นคนรอบคอบ
ครับ
ส่วนของข้อเสียล่ะข้อเสียคิดว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร
อา ข้อเสียนี่อาจ อาจจะเป็นในส่วนที่เราอาจจะ เราโฟกัสในสิ่งที่เราทำเกินไป อาจจะไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างที่แบบว่าอาจจะมีส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย หรือว่าการ อ่า การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับ อาจส่งผลกระทบในด้านนี้ครับ
อืม อ๋อมันก็คือแบบว่าเรามุ่งแล้วแต่เราลืมดูว่าตัวเองแบบต้องแบบเออสูญเสียอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคที่คุณถามว่าอ่าอย่างคณะที่เราลงเนี่ยมีคนแข่งขันกันเยอะถ้าเราไม่ติดเราจะทำยังไงต่อไป
ครับ ครับ อ่า ถ้ายังไม่ติดคณะวิทยาการคอมนะครับ ก็จะส่งอีกรอบหนึ่ง รอบที่ สาม นะครับ ในสาขาเดิมนี่แหละครับ
อา
เพราะว่าอยากจะเรียนที่นี่จริง ๆ ก็เลย
อืม
จะส่งอีกรอบครับ
อาโอเคประทับใจอะไรของมขถึงอยากจะเรียนที่นี่
อ่ ก็ตั้งแต่ที่เรียนตั้งแต่มัธยมต้นนะครับ ก็คือได้ยินชื่อเสียงมาว่า มข. เนี่ยเป็นมหาลัยที่ดีอันดับ หนึ่ง ของภาคอีสาน แล้วก็เป็นอันดับต้น ๆ ของประเทศไทยครับ ก็เลยแบบว่าได้ยินชื่อเสียงมาก็คิดว่า สักครั้งเนี่ยเราต้องได้ไปเรียนที่นี่ครับ
อ่าเป็นความฝันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กภาคอีสานอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเราได้เรียนจริงๆคือแบบรอบนี้แบบว่าเราติดเลยเราได้แบบรายงานตัวเป็นนักศึกษาเลยจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ครับ อ่า อย่างแรกนะครับก็จะ อ่า เก็บข้าวของไปอยู่นู่นก่อน
<laughs>
แล้วก็จะไปหาที่เรียน หาศึกษาที่สถานที่ต่าง ๆ ไปดูสถานที่เรียนว่า
อืม
เป็นยังไง เพื่อจะได้ไม่ไปเรียนสาย แล้วก็ไปดูเนื้อหาก่อนว่าเราเรียนอะไรบ้าง เราก็จะได้
เตรียมพร้อมอ่า
เรียนเตรียมพร้อมความ เตรียมพร้อมต่าง ๆ ครับ เพื่อจะได้เรียนแบบไม่ติดขัดครับ
อ่าโอเคทีนี้มีคำถามอะไรไหมที่จะถามแบบครูในคณะหรืออะไรแบบเนี้ยหนูมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากที่ครูสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยหนูอยากถามอะไรกรรมการกลับมาไหม
อ่า
เออลองถามมา
อยากถามว่าในช่วงก่อนที่จะมีโควิดนะครับ กับช่วงที่หลังมีโควิด อยากว่า อยากรู้ว่าการเรียนการสอนน่ะมันแตกต่างกันยังไงนะครับ
อ๋ออ่าโอเคโอเคเข้าใจอ่าทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะพี่โดม <chuckles> ถามว่าถ้าอ่าอย่างคณะนี้นี่เขาเรียนหนักเนาะก็จะรู้ว่าแบบว่าเวลามันก็จะกินเวลาการเล่นกีฬากินเวลาการพักผ่อนของเราอ่าเราคิดว่าเราจะไหวไหมและเราจะต้องแบบปรับตัวยังไงคิดว่าจะทำยังไง
อ่า ผมคิดว่าเราก็ต้องมาดูตารางก่อนครับว่าเวลาเราเรียนเนี่ยมันถึงกี่โมงถึงกี่โมง แล้วมันต้อง อ่า ทำอะไรบ้างในแต่ละวันครับ เราก็จะมาจัดแบ่งเวลาให้เหมาะสมว่าเราต้องเรียนบ้าง ออกกำลังกายบ้าง ผ่อนคลายบ้างนะครับ กินอยู่ให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เรียนอย่างเต็มที่ครับ
อ่าโอเคค่ะครูหมดคำถามแล้วค่ะพี่โดมจะถามอะไรไหมคะ
ครับ
<chuckles> อ่าโอเค
<chuckles>
stop ให้หน่อยค่ะ